ทุกคนทราบหรือเปล่าครับว่าช่วงต้นเดือนมีนาที่จะถึงนี้นะครับจะมีการลด pool ครั้งใหญ่ของการ์ดครับซึ่งถ้าหลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าการลด pool คืออะไรนะครับหรือถ้าท่านทราบแล้วว่าการลด pool คืออะไรแต่ยังไม่ทราบว่าการ์ดที่จะลด pool ในครั้งนี้นะครับมีการ์ดใบไหนบ้างเดี๋ยวนี้ทางช่อง Arksylum จะพาไปดูกันครับว่าการลด pool ในครั้งนี้จะมีการ์ดใบไหนบ้างและมันส่งผลดีหรือส่งผลแย่ต่อผู้เล่นอย่างไรครับนอกจากนี้ครับในคลิปจะมีการโชว์ให้ดูด้วยนะครับว่าการ์ดใบไหนบ้างที่ยังไม่เคยลด pool ครับการ์ดบางใบนะครับออยู่ใน pool เดิมมามากกว่า สอง ปีแล้วครับเราจะมาดูกันครับว่าทำไมการ์ดเหล่านี้ถึงยังไม่ถูกลด pool ครับและจะมีโอกาสที่การ์ดเหล่านี้จะถูกลด pool หรือไม่เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการลด pool ทุกอย่างให้ละเอียดกันในคลิปนี้เลยครับ ขอเริ่มจากการสรุปคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ pool นะครับก็คือระดับความหายากของการ์ดครับซึ่งเกมนี้จะมี pool ทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกันนะครับโดยการ์ดระดับ pool หนึ่ง pool สอง และ pool สามครับคุณสามารถเปิดหาได้จากการอัพเลเวลคอลเลคชันแบบนี้เลยครับส่วนการ์ด pool สี่กับการ์ด pool ห้านะครับไม่สามารถเปิดเจอได้ในกล่องนะครับจำเป็นจะต้องเก็บกุญแจครับแบบ Spotlight Key นะครับยกตัวอย่างเช่นเก็บแบบนี้นะครับเพื่อเข้ามารวมไว้ในกล่องตรงนี้นะครับและทำการเปิดหาการ์ด pool สี่ pool ห้าจากตรงนี้เท่านั้นครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ตัวของ Collector Token นะครับมาแลกการ์ด pool สี่ pool ห้าครับโดย pool สี่จะใช้ทั้งหมด สามพัน โทเค็นครับและ pool ห้าจะใช้ทั้งหมด หกพัน โทเค็นครับซึ่งไอตัว Collector Token นี้นะครับก็หายากพอสมควรครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะหาแลกได้สักหนึ่งใบหนึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับ ทีนี้นะครับมาพูดกันต่อการลด pool คืออะไรนะครับการลด pool ก็คือการลดระดับความหายากของการ์ดลงครับโดยในครั้งนี้นะครับจะมีการ์ด pool ห้าจำนวนสิบกว่าใบนะครับลดลงมาเหลือการ์ด pool สี่นั่นหมายความว่าจากใช้ หกพัน โทเค็นในการแลกก็จะเหลือแค่ สามพัน โทเค็นเท่านั้นในการแลกครับและจะมีการ์ด pool สี่อีกประมาณสิบกว่าใบครับที่ลดลงมาเหลือการ์ด pool สามหมายความว่าก่อนหน้านี้คุณต้องใช้โทเค็น สามพัน ในการแลกครับหลังจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแลกอีกแล้วครับเพราะว่าเมื่อการ์ด pool สี่ สิบกว่าใบนั้นลงมาเหลือ pool สามครับคุณก็สามารถเปิดหาเจอได้เมื่อคุณอัพเลเวล collection level ครับ คุณก็จะเห็นว่าการลด pool นะครับมีประโยชน์กับผู้เล่นทุกระดับครับผู้เล่นใหม่ก็จะสามารถเก็บการ์ดได้ไวขึ้นครับและครั้งนี้นะการ์ด pool สี่ที่ลดลงมาเป็นการ์ด pool สามหลายใบเก่งมากๆครับผู้เล่นใหม่ก็จะมี deck ดีๆเอาไว้เล่นได้ครับในขณะที่ผู้เล่นเก่าๆนะครับผมก็เชื่อว่าเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการ์ดไม่ครบหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆในการที่การ์ดเขาลด pool ลงมานะครับถ้าใบไหนเรายังไม่มีเราก็จะสามารถแลกได้ง่ายขึ้นหรือเราก็สามารถเปิดหาเจอได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้เราจะมาไล่รายละเอียดกันนะครับว่าการ์ดใบไหนที่กำลังจะถูกลด pool บ้างครับทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับว่าเขามีคำว่า สี่ มีนา สองพันยี่สิบห้า อยู่ซึ่งเป็นเวลาทางการของทาง Official นะครับแต่ถ้าเป็นเวลาไทยผมคิดว่าน่าจะเป็นเวลาตีสองของวันศุกร์ที่ ห้า มีนาคมนี้ครับเพราะว่าเวลาไทยจะเลื่อนไปอีกวันหนึ่งนะครับเป็นช่วงตีสองของวันศุกร์ที่ ห้า มีนาคมครับ เรามาเริ่มจากการ์ด pool สี่ที่จะลดมาเป็น pool สามก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ หลังจาก วันศุกร์ที่ ห้า มีนาคมตอนตีสองเป็นต้นไปนะครับ การ์ดเหล่านี้เราจะหาได้ฟรีนะครับจากการอัพ Collection Level นะครับ ใบแรกก็คือ Now ครับ ผมสรุปคร่าวๆใบนี้เป็นใบที่เหมาะกับ deck ทำลายมากๆครับ ซึ่งถ้าใครได้มานะครับ การ์ด deck ทำลายของคุณเนี่ยจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นมากๆเลยครับ ใบต่อไปคือซาบูใบนี้ก็เก่งครับ ถ้า deck ของคุณมีการ์ดค่าร่ายสี่หลายๆใบนะครับซาบูเป็นการ์ดที่ควรต้องมีใน deck ครับ มอร์ดอกก็เป็นอีกใบที่เก่งมากๆครับซึ่งลดมาให้เราแล้วนะครับมอร์ดอกเป็นการ์ดสำคัญใน deck ทิ้งการ์ดทุกรูปแบบครับ ถ้าคุณเล่น deck ทิ้งการ์ดนะครับมอร์ดอกคือใบสำคัญมากๆครับ ต่อไปก็คือนิมรอดนะนิมรอดก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการเล่น deck ทำลายรูปแบบใหม่ๆครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะ ซึ่งก็ถือเป็นการ์ดที่มีคนใช้พอสมควรครับ Spider-Ham ใบนี้มีคนใช้น้อยลงในช่วงปัจจุบันนะครับ แต่ความสามารถยังดีอยู่นะ เขาจะเปลี่ยนการ์ดใบซ้ายสุดในมือของคู่ต่อสู้ให้กลายเป็นหมูครับ ซึ่งการ์ดใบนั้นก็จะใช้ความสามารถไม่ได้อีกเลยตลอดทั้งเกมครับ Mobius M Mobius ครับใบนี้หรือที่หลายคนเรียกว่า สาม เอ็ม ครับใบนี้มีความสามารถในการทำให้การ์ดของคู่ต่อสู้นะครับไม่มีทางถูกลด Energy ลง เป็นเทคการ์ดที่เก่งมากๆในยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ได้ลดได้โอกาสลดลงมาเหลือ pool สามแล้วผมมองว่าดีมากๆครับการ์ดอย่างเซรีนะครับใบนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ครับความสามารถก็คือเป็นความสามารถเปิดตัวนะครับจะทำให้การ์ดหนึ่งใบที่มีพลังต่ำสุดในมือของเราและฝั่งตรงข้ามนะครับลดพลังลงไปนะครับ ปกติก็มีการใส่ใน deck Junk บ้างครับแต่น้อยครับเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วครับต่อมาคือการ์ดอย่าง Havok ครับ Havok ปัจจุบันมีคนเล่นใน deck เอ่อ Agent Venom Tempo หรือที่เราเรียกว่า Tina Good Card นะครับซึ่งก็ลดมาเป็น pool สามแล้วก็สามารถหาเล่นได้ง่ายขึ้นครับใบสำคัญอีกใบหนึ่งมากๆที่จะลดลงมาเป็น pool สามครับในช่วงต้นเดือนหน้าก็คือ Ghost Spider ครับใบนี้เป็นใบที่เอาไว้เล่นกับ deck ย้ายแทบจะทุกรูปแบบนะครับถ้าคุณเล่น deck ย้ายนะครับจำเป็นต้องมี Ghost Spider มากๆครับ Lady Death Strike ครับปัจจุบันก็มี deck เล่นอยู่นะครับเช่นใส่ใน deck เอ่อ Baronzimo Mill Card นะครับเป็นการ์ดที่จะทำลายการ์ดที่มีพลัง สาม หน่วยหรือต่ำกว่าทั้งฝั่งเราและฝั่งตรงข้ามครับ Nebula ใบนี้เป็นใบแรกที่มีการเปิดเผยเลยนะครับว่าจะถูกลด pool ในต้นเดือนมีนานี้นะครับ Nebula ก็ถูกใช้ได้ในหลาย ๆ deck ครับการ์ดอย่างซิลครับการ์ดใบนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ในยุคปัจจุบันนะครับมีคนเล่นใน deck บาง deck นะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ว่าถ้าได้ถูกลด pool มาเป็น pool สี่หรือ pool สามเราก็สามารถหาได้ฟรีผมว่าก็ไม่มีอะไรจะเสียครับมีแต่ดีกับดีครับ แล้วก็ใบสุดท้าย Hercules นะครับเคยเป็นหนึ่งใบที่โดดเด่นนะครับใน deck ย้ายนะครับแม้ว่าปัจจุบันจะมีการ์ดอื่นๆเข้ามาแทนที่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดไม่เยอะนะครับคุณได้ Hercules มาคุณก็สามารถเอาไปเล่น deck ย้ายได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ซึ่งใบที่ผมไล่มาทั้งหมดนี้นะครับคือใบที่จะลดจาก pool สี่หรือ pool สามนะครับย้ำอีกทีนะครับ หลังจากที่ได้ลด pool แล้วนะการ์ดพวกนี้จะสามารถหาได้เจอนะครับผ่านเรื่องของกล่องทองใน Collection Level นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าตอนนี้ใครกำลังสนใจการ์ดเหล่านี้อยู่นะครับอย่าเพิ่งใช้โทเค็นแรกนะครับรออีกไม่เกิน สอง สัปดาห์ครับและคุณจะสามารถเปิดหาการ์ดเหล่านี้ได้ฟรีๆครับ ต่อไปเรามาดูการ์ดที่เคยเป็น pool ห้าครับและจะลดลงมาเหลือ pool สี่นะครับในช่วงต้นเดือนมีนานี้ครับอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเป็นการ์ด pool ห้าจะต้องใช้โทเค็นแรก หกพัน โทเค็นครับแต่ถ้าลดลงมาเหลือ pool สี่ครับก็จะเหลือโทเค็นให้ใช้แค่ สามพัน โทเค็นเท่านั้นก็คือลดลงไปครึ่งนึงเลยครับก็จะทำให้เราสามารถเก็บการ์ดเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับใบแรกก็คือโลกิครับโลกิปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีที่เล่นแล้วครับเนื่องจากว่าถูก nerf มาหลายครั้งนะครับแล้วก็ถ้า buff เขาเนี่ยจะทำให้ deck อลิเชมันเก่งจนเกินไปครับทำให้โลกิปัจจุบันนี้แทบไม่เหลือที่เล่นแล้วครับ ใบต่อไปคือเอลซ่าบัตสโตนครับก่อนหน้านี้ช่วงประมาณสิ้นปีนะครับมีการแจกกิจกรรมได้การ์ดเอลซ่าบัตสโตนเวอร์ชันหิมะมาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยได้ก็ได้โอกาสดีที่จะแลกครับเอลซ่าบัตสโตนปัจจุบันก็ได้ถูกใช้บ้างนะครับใน deck ทีน่ากูดคาร์ดนะครับในเวอร์ชันต่างๆครับ ใบต่อไป Black Knight นะครับใบนี้ก็พอจะมีที่อยู่อยู่บ้างครับใน deck ที่เราจะต้องทิ้งการ์ดตัวใหญ่ๆครับอย่างเช่น deck อากาธาหรือว่า deck เฮล่าเป็นต้นครับใบต่อไป Werewolf by Night นะครับปัจจุบันก็เห็นน้อยลงครับเพราะว่าใบนี้เนี่ยต้องเล่นแล้วต้องคิดค่อนข้างเยอะครับ ก็จะมีเห็นบ้างใน deck Bounce นะครับหรือ deck Tempo ประเภทต่างๆครับ Miss Marvel ใบนี้จะเห็นอพอสมควรนะครับใน deck ongoing หรือ deck ต่อเนื่องประเภทต่างๆครับแต่ว่าคุณต้องจัดวาง position ของเลนให้ดีครับถ้าคุณวาง position ของเลนไม่ดีก็ Miss Marvel ก็จะใช้งานไม่ได้ครับ ใบต่อไป Annihilus ครับเป็นใบหนึ่งที่ถูกใช้ใน deck Junk นะครับซึ่งเป็น deck Junk ที่อาจจะใส่การ์ดประเภทพวก Sentry เข้ามาด้วยครับปัจจุบัน deck Junk ประเภทนั้นก็จะเห็นได้น้อยลงครับแต่ก็ยังพอมีความแข็งแกร่งอยู่นะครับอาจจะมีคนเล่นมากขึ้นเมื่อ Annihilus ลดเหลือ pool สี่ครับ ใบต่อไปเป็นพี่เซบาสเตียนชอครับใบนี้สำคัญมากใน deck Silver Surfer นะครับแล้วก็ deck buff ต่างๆนะครับโดยเฉพาะ deck Silver Surfer นะครับถ้ามีกับไม่มีเซบาสเตียนชอเนี่ยความเก่งจะแตกต่างกันคนละเรื่องเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเล่น deck แนว Silver Surfer ครับคุณจำเป็นจะต้องมีเซบาสเตียนชอครับซึ่งรอลด pool เหลือ pool สี่ก็สามารถแลกได้ในราคาแค่ สามพัน โทเค็นเท่านั้นเองครับ ใบต่อไปเป็นพี่บล็อบครับพี่บล็อบปัจจุบันผมว่าไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วครับแม้กระทั่งใน deck อาริเชมก็ไม่เล่นแล้วครับเนื่องจากว่าหลังจากที่พี่บล็อบถูก nerf มาให้ไม่มีความสามารถต่อเนื่องนะครับก็เลยมีคนเล่นน้อยลงมากจริงๆครับใบต่อไปสคาครับถ้าคุณเคยเห็น deck Surtur ที่กำลังระบาดอยู่นะครับแม้ว่าปัจจุบันนี้ถูก nerf ก็ยังพอจะเก่งอยู่นะครับสคาก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญใน deck Surtur ครับถ้าใครชอบเล่น deck แนวแบบนี้นะครับต้องมีสคาครับ เช่นเดียวกับเขาซีเดียนครับเขาซีเดียนก็ถูกใช้ในหลายๆ deck ครับ deck Surtur สคาก็ถูกใช้ครับ deck ธานอสก็ถูกใช้หรือ deck ซูที่มีการ์ดไล่หนึ่งเยอะๆก็ใช้ครับเนื่องจากความสามารถของเขาฟิเดียนครับสามารถลงได้เลยครับถ้าเลนนั้นมีการ์ดไล่หนึ่งอยู่ในสนามครับ ใบต่อไปพี่คอวัสเกรฟครับพี่คอวัสเกรฟนั้นนะครับก็เคยเห็นอยู่บ้างใน deck ทิ้งการ์ดครับแต่ปัจจุบันก็เห็นได้น้อยลงครับเนื่องจากว่า ปัจจุบันมีการ์ดดีๆใน deck ทิ้งการ์ดเพิ่มเข้ามาหลายใบครับทำให้พี่คอวัสเกรฟไม่ค่อยมีบทบาทครับแต่ก็ยังสามารถเอามาเล่นได้นะครับถ้าใครอยากเล่นนะในราคาแค่ สามพัน โทเค็นครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับที่ถูกลด pool นะครับจาก pool ห้าหรือ pool สี่ก็คือ Cannonball ครับ Cannonball ถือว่าเป็นการ์ดสำคัญนะครับมากใน deck Junk นะครับสำคัญยิ่งกว่าพี่ Annihilus อีกครับใน deck Junk แทบจะทุกรูปแบบครับจะต้องมีพี่ Cannonball นะหรือแม้กระทั่ง deck พวก Scream Move นะครับก็ใส่ Cannonball ได้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ Cannonball จะลดเหลือ สามพัน โทเค็นเท่านั้นเองครับเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเล่น deck ประเภทนี้ครับ ก็จะเห็นว่าการ์ดพวกนี้นะครับคือการ์ดที่จะลดจาก pool ห้าหรือ pool สี่ครับคุณจะใช้โทเค็นแลกน้อยลงครึ่งหนึ่งครับ ทีนี้ผมจะพามาดูการ์ด pool ห้านะครับที่ไม่เคยถูกลด pool เลยครับไล่จากลำดับการ์ดที่เก่าที่สุดนะครับผมจะให้ดูครับว่ามีการ์ดอะไรบ้างและมีเหตุผลอะไรครับใบแรกก็คือกาแล็กตัสหรือพ่อตานั่นเองครับท่านพ่อตาเนี่ยมาเป็นการ์ด pool ห้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ครับก็เป็นเวลาร่วมๆสองปีกับ สามถึงสี่ เดือนแล้วครับเหตุผลที่กาแล็กตัสไม่ได้ถูกลด pool เลยครับด้วยคำจำกัดความข้างหลังนี้ครับคำว่า Big Bad ครับผู้พัฒนาให้ความหมายของคำว่า Big Bad นะครับก็เหมือนกับเป็นวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล Marvel ครับถ้าคุณเป็นวายร้ายระดับ cosmic วายร้ายระดับ ที่ต้องแบบรวมทั้งอเวนเจอร์มาสู้นะครับในกรณีแบบนั้นนะครับเขาจะให้เป็น pool ห้าไว้ตลอดครับเช่นเดียวกับใบที่สองครับก็คือ พี่มันม่วงธานอสครับก็เข้าเกมมาพร้อมกันครับคือ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ครับด้วยเหตุผลเดียวกันครับคือเป็นระดับ Big Bad ครับจะไม่มีการลด pool ไม่น่าเชื่อครับพี่แคงครับเข้าเกมตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ครับ อีกไม่กี่วันจะครบ สอง ปีแล้วนะครับพี่แคงก็เป็น Big Bad เหมือนกันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ความสามารถของพี่แคงมันดูไม่เป็น Big Bad เลยครับมันดูเป็นมีมแคงมันดูเป็นทุกๆอย่างที่ไม่มีใครแทบจะหยิบมาเล่นเลยครับก็ต้องหวังว่าทางผู้พัฒนาเขาจะ rework ความสามารถของพี่แคงสักทีนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้สมฐานะของการเป็น Big Bad ครับ ใบต่อไปเป็นเจฟ The Baby Land Shark ครับใบนี้เข้ามาตั้งแต่ สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสาม ครับเจฟนี้นะครับจริงๆปัจจุบันหลายคนก็คิดว่าอาจจะควรลด pool ได้แล้วครับเพราะว่าเข้ามานานมากแล้วแล้วความสามารถของเจฟนะครับในปัจจุบันก็ไม่ได้เก่งเหมือนก่อนแล้วครับเพราะเรามีการ์ดใหม่ๆเข้ามาเยอะก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับว่าเจฟจะมีโอกาสลด pool ในครั้งต่อๆไปหรือไม่ ใบต่อไปคือ High Evolutionary ครับ เข้าเกมมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม เช่นกันครับใบนี้ก็ถือว่าเป็น Big Bad นะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้ถูกลด pool ครับ มาต่อที่ใบที่หกครับเข้าเกมตั้งแต่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสาม ก็คืออะไรออดครับอะไรออดนี้นะครับความสามารถต้องบอกว่าโดดเด่นมาก เคยถูก nerf มาแล้วหลายครั้งนะครับแต่ในปัจจุบันความสามารถก็ยังโกงอยู่ดีครับเพราะเราทำให้การ์ดทุกใบที่ลงในเลนนั้นนะครับถูกเป่าและทำเอฟเฟกต์อะไรไม่ได้อีกเลยครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าอะไรออดอาจจะยากหน่อยครับที่จะถูกลด pool เพราะความสามารถมันดีจริงๆนะครับ ใบที่เจ็ดครับนิโกะมิโนรุครับเข้าเกมตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมครับ สองพันยี่สิบสาม ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปแล้วว่านิโกะมิโนรุถือเป็นการ์ดหนึ่งที่ต้องมีนะครับอาจจะเป็นการ์ดค่าไล่หนึ่งที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วก็ได้นะครับซึ่งด้วยความสามารถที่ดีขนาดนี้ผมก็คิดว่าอาจจะยากหน่อยครับที่นิโกะจะถูกลด pool ครับ ยังมองไม่เห็นโอกาสที่นิโกะจะถูกลด pool เลยครับ ใบที่แปดนะครับเข้ามาเดือนมกราคมปีที่แล้วครับวันที่สองมกราคมก็คือไคล่าครับไคล่านี้จะช่วยป้องกันการ์ดไล่หนึ่งกับการ์ดไล่หกของเราทุกใบไม่ให้ถูกทำลายนะครับซึ่งผมมองว่า มีโอกาสที่ในอนาคตจะถูกลด pool ได้เช่นกันครับ Black Swan นะครับเข้าเกมมาวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่ครับใบนี้ก็เพิ่งถูกปรับความสามารถไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ให้เป็นความสามารถ Active นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถูกลด pool หรือไม่เพราะว่าก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่สำคัญมากใน deck Bounce ครับ ใบต่อมาเป็น Proxima Midnight นะครับเข้าเกมมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ใบนี้ก็สำคัญสำหรับ deck ทิ้งการ์ดหลายๆเวอร์ชันนะครับแม้ปัจจุบันจะถูกใส่น้อยลงนะครับแต่ก็ยังเก่งอยู่พอถ้าถูกทิ้งเมื่อไหร่ก็ลงบนสนามได้เลยนะครับเป็นพลังเจ็ดที่ช่วยเติมบอร์ดได้ดีมากๆครับ ใบต่อไปเป็น Hope Summer นะครับเข้าเกมวันที่ ห้า เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะผมว่าใบนี้เนี่ยนะครับใกล้ครบปีแล้วเอ่อความสามารถเดี๋ยวนี้ไม่ได้โดดเด่นเท่าเมื่อก่อนแล้วครับอาจจะมีโอกาสถูกลดเป็น pool สี่ได้ในอนาคตครับ มาต่อที่ใบต่อไปครับใบ Mockingbird ครับใบนี้เข้าเกมเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ สองพันยี่สิบสี่ Mockingbird ผมมองว่าปัจจุบันน่าจะยังมีโอกาสยากอยู่ครับที่จะถูกลด pool เพราะว่าความสามารถของ Mockingbird นั้นมันโดดเด่นครับแล้วก็ ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสยากที่จะถูกลด pool ครับ ใบต่อไปเป็น War Machine ครับ War Machine เข้าเกมมาวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับใบนี้ก็มีความสามารถที่โดดเด่นนะครับมีการถูก buff ถูก nerf มาหลายครั้งนะครับในช่วงหลังผมเชื่อว่า War Machine น่าจะยังอยู่ pool ห้าต่อไปได้เรื่อยๆครับยังไม่ถูกลด pool ง่ายๆครับ การ์ดใบนี้ครับพี่บารอนซิโมเข้าเกมมาวันที่ สอง เมษายนนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะต้องบอกว่าใบนี้มีบุญคุณกับผมเยอะนะครับ เป็นใบที่ทำให้ผมมีคลิปที่ยอดวิวดูเกิน สองพัน คลิปแรกครับพี่บารอนซิโมนะครับผมคิดว่าบารอนซิโมด้วยความสามารถที่โดดเด่นแบบนี้นะครับน่าจะถูกลด pool ยากครับ ใบต่อไปครับคือ Red Hulk นะครับเข้าเกม สอง เมษายนเช่นกันผมก็เชื่อว่าใบนี้น่าจะถูกลด pool ยากครับ ใบต่อไปครับ ยู เอส Agent เข้าวันที่ เก้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ผมว่า ยู เอส Agent มีโอกาสนะครับในอนาคตนะเนื่องจากเพิ่งถูก nerf มานะอนาคตมีโอกาสถูกลด pool ได้ครับ พี่ Red Guardian เข้ามา สิบหก เมษายนนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ผมว่า Red Guardian ลด pool ยากมากๆครับเพราะปัจจุบันเป็นการ์ด tech card นะครับ pool ห้าใบหนึ่งที่ดีมากๆครับแล้วคนใช้กันแทบทั้งนั้นครับ ใบที่ สิบแปด เป็น White Widow ครับเข้ามา ยี่สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ครับผมว่าใบนี้มีโอกาสถูกลด pool ครับเพราะปัจจุบันนี้มันถูก nerf ความสามารถจนไม่มีคนเล่นแล้วครับเมื่อก่อน White Widow คือการ์ดไล่สองที่ดีที่สุดในเกมใบหนึ่งนะครับคือไม่ต้องเล่น deck Junk ครับเล่น deck อะไรก็ใส่ White Widow ได้ครับ ถูก nerf มาแบบนี้ทำให้ปัจจุบันแทบไม่มีคนเล่นแล้วครับ ใบ สิบเก้า ครับ Blink นะครับเข้าเกมมาวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ Blink ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่มีความสามารถที่โดดเด่นใบหนึ่งครับแต่ก็มีโอกาสที่จะถูกลด pool ได้เหมือนกันครับแต่น้อยกว่า White Widow แน่นอนครับผมเชื่อ White Widow เนี่ยมันควรจะถูกลด pool ได้แล้วครับเพราะมันไม่เก่งแล้วครับ แล้วก็ผมว่าอีกสักใบแล้วกันครับใบที่ ยี่สิบ แล้วกันนะครับเป็น Nocturne นะครับที่เข้าเกมมาวันที่ เจ็ด พฤษภาคมครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับใบนี้ก็เมื่อก่อนเคยเก่งกว่านี้นะครับแต่พอลดพลังจาก ห้า เหลือ สี่ ก็เก่งน้อยลงนิดนึงครับแต่ก็ยังมีคนใช้อยู่บ้างนะครับแต่ไม่เยอะเท่ากับเมื่อก่อนครับ แถมอีกใบหนึ่งแล้วกันครับเป็นใบเศษนะครับเศษอันนี้เข้ามาวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าเป็นการ์ด pool ห้าที่ดีและควรมีใบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเศษเนี่ยน่าจะไม่ถูกลด pool ง่ายๆครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการ์ดที่เข้าเกมมานานแล้วยังไม่เคยถูกลด pool นะครับอย่างที่บอกนะมันมีการ์ดที่มีวงเล็บว่า Big Bad นะครับซึ่งการ์ดพวกนี้จะไม่มีวันถูกลด pool แน่นอนเพราะว่าถือเป็นการ์ด ไวร้ายตัวสำคัญนะครับในจักรวาล Marvel นะครับแต่การ์ดที่ไม่ได้วงเล็บว่า Big Bad เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสถูกลด pool นะผมเชื่อว่า หลายๆใบนะครับเริ่มอ่อนลงแล้วนะครับอย่างเจฟนะครับอย่างการ์ดอย่างไววิโดนะที่อยู่ pool ห้ามานานปีกว่าหรือร่วมๆปีเนี่ยนะครับก็ควรจะถึงเวลาต้องถูกลด pool ได้แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าใกล้ถึงช่วงลด pool จริงๆเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าการ์ดที่ลด pool จาก pool สี่ลงมาเหลือ pool สามเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เล่นที่มีการ์ดแค่ประมาณ pool สามเนี่ยเราจะจัด deck อะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะจัด deck ให้ดูนะครับ deck ที่มีการ์ดแค่ pool หนึ่ง pool สอง pool สามนะจัดแค่แบบนี้ครับให้ดูว่ามี deck ไหนที่โดดเด่นบ้างนะครับเพื่อให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับได้มีโอกาส ได้เล่น deck ดีๆนะครับไว้สู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับแต่ต้องรอให้การลด pool เนี่ยนะครับมันใกล้ถึงวันนั้นก่อนนะจะได้มีโอกาสทำคลิปได้แบบมีคุณภาพนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับการลด pool นะครับเป็นสิ่งที่ดีกับผู้เล่นทุกระดับนะครับซึ่งท่านใดนะครับที่กำลังอยากจะ ใช้โทเค็นแลกการ์ดที่กำลังจะถูกลด pool นะครับก็ขอให้เก็บไว้ก่อนนะครับรอให้การ์ดเหล่านี้ลด pool ลงมาก่อนคุณจะได้ใช้โทเค็นแลกน้อยลงนะครับหรือบางทีไม่ต้องใช้โทเค็นเลยครับเพราะเราอาจจะแค่เปิดกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดได้การ์ด pool สามเลยก็ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับดองกล่องสีทองแบบนี้ไว้ก่อนครับสำหรับคนที่การ์ด pool สามเต็มแล้วตอนนี้นะครับดองกล่องพวกนี้ไว้ก่อนรอการ์ด pool สี่ลดลงมาเหลือ pool สามครับแล้วเราค่อยเปิดกล่องพวกนี้เพื่อหาการ์ด pool สี่ที่ถูกลด pool มาเหลือ pool สามครับ ถ้าทุกท่านนะครับชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้คลิปที่มีสาระดีๆแบบนี้จากทางช่อง Arksylum นะครับรบกวนกดไลค์นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็ท่านใดที่ไม่เคยกด subscribe นะครับรบกวน subscribe หน่อยนะครับทางช่อง Arksylum เหมือนเดิมนะครับเราจะพยายามลงคลิปให้ได้เกือบๆทุกวันครับลงประมาณช่วงเช้าถึงเที่ยงหนึ่งคลิปครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับจะพยายามมาไลฟ์ให้ได้บ่อยๆนะครับตอนนี้เรามีกิจกรรมใหม่ๆเยอะนะครับมีกิจกรรมที่เล่นกับคนดูด้วยครับท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนครับผมสวัสดีครับ